ตีตีตี กากขวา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 นะกากขวานะกากขวากากขวาดึงศพมันมาดึงศพมากลางนี้กลางนี้กลางนี้สุดวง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 นะสุดวงนะสุดวงนะปล่อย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 เลยปล่อยเลยไปไปเอาศพมันมาไปเอาศพมันมาไอ้เหี้ยไปเอาศพมันมา ไหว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 เพื่อนไหวเพื่อนไหวเอาเพื่อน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 ไหวไหวไหวเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
กลางน้อยกลางน้อยพี่ไฟกลางน้อย
1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 2 3 4 5 6
Go สาวเต็มโต๊ะอยู่ประมาณ
6 7 8
บอกกับสาวๆ ho get back เอ้ย ho get back ลงมาจากเครื่องกูรู้สึกมันเป็น jet lag กูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนกูนั้นเย็ดแลกเอ้ยเย็ดแลกเย็ดแลกกูมีกี่กระบอกมีประมาณ6 7 8 I get it back to them niggas go get back เขาใช้ my swag เสื้อผ้าบนตัวราคา6 7 racks you get clap มึงไม่อยากเห็นปืนกูอาไปแดะนะพวกมึงฮี boy you a puss แล้วมันดูมันก็เม็ดแตก You call me a lame huh กูไม่ตึงเท่าพวกมึง I get that กูไม่สนว่ามึงมี face tat หรือว่า neck tat รองเท้าพวกมึงสวยมาหรือ bro he gon' take that I bet that ถ้ามึงอยากฟีดมันต้องมีประมาณ 10 stack ลูก boy you got that พอไปบอกกับพวกเอาว่าได้โปรดอย่ามาเจาะแจ๊ะเดี๋ยวพวกกูนั้นก็ shot back Go go สาวเต็มโต๊ะมีประมาณ6 7 8 บอกกับสาว ho get back เอ้ย ho get back ลงมาจากเครื่องกูรู้สึกมันเป็น jet lag กูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนกูนั้นเย็ดแลกเอ้ยเย็ดแลกเย็ดแลกกูมีกี่กระบอกมีประมาณ6 7 8 I get it back to them niggas go get back
I get it back to them niggas go get that shit. To them bitches get that dick.
เยอะจัด
อยู่ในคลิปก็คือที่ว่า switch พวกกูไม่สนถึงแม้พวกมึงจะมองพวกกูแบกแล้วกูความที่ตัวมึงแตก160 top speed จนพวกกูเกือบจะ crash ข้างในกระเป๋าไม่ใช่ cash yeah ยังไม่กี่ขวบไว้ที่พวกกูนั้นนับการสุกินเมลที่พวกเรานะซัดเงินแต่กินเปิดที่พวกกูนะจับ Big Bang วนพวกกูเอามามัดไว้แล้วก็วางมันไว้บนตัก Bad little bitch เดินมาหาพวกกูขึ้นไว้เขาเรียกมิสเตอร์ธนบัตร yeah
สาวเต็มโต๊ะมีประมาณ6 7 8 บอกกับสาวๆ ho get back เอ้ย ho get back ลงมาจากเครื่องกูรู้สึกมันเป็น jet lag กูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนกูนั้นเย็ดแลกเอ้ยเย็ดแลกเย็ดแลกกูมีกี่กระบอกมีประมาณ6 7 8 I get it back to them niggas go get back แล้วกูตรงมาจากบ้าน Bitch I'm straight out of home All this shit come off the go ทำไมพวกมึงชอบแสบปัญหามาพวกมึงก็โยน เห็นว่ามึงบอกพวกกูชอบแคปปัญหามาพวกกูก็โยน 319 I can't wait till you back How you snitch on bro think you ain't gon' get back กูว่าพวกมึงเริ่มร้อน นี่มึงตบยาหรือดูดแป๊ะ I ain't gon' lie your sound like horn เพลงที่มึงทำหัวแหวกสาวเต็มโต๊ะอยู่ประมาณ บอกกับสาวๆ ho get back เอ้ย ho get back ลงมาจากเครื่องกูรู้สึกมันเป็น jet lag กูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนกูนั้นเย็ดแลกเอ้ยเย็ดแลกเย็ดแลกกูมีกี่กระบอกมีประมาณ6 7 8 I get it back to them niggas go get back สาวเต็มโต๊ะอยู่ประมาณ บอกกับสาวๆ ho get back เอ้ย ho get back ลงมาจากเครื่องกูรู้สึกมันเป็น jet lag กูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนกูนั้นเย็ดแลกเอ้ยเย็ดแลกเย็ดแลกกูมีกี่กระบอกมีประมาณ6 7 8 I get it back to them niggas go get back
ตีมันขึ้นมาตีมันขึ้นมาตีมันขึ้นมา นี่นี่
ไหน ตาย
โอ้ย
ไปจะมันแล้วมันจะเพียงแต่มึงมองมา แต่พวกมึงคงจะไม่ชอบแต่มึงนั้นต้องมองกูมามันกูเราท่องเที่ยวแต่กูอยู่เป็นเวทีทำให้มึงมองขึ้นมา I want the bank to 100 100 fuck it ยังไงก็ตังมันตัง Damn bro damn son แฟนคนแทบทึ่ง แดนที่กูออกมา flex พวกกูบอกเอาไว้มองว่าแดนมึง I just fly to your side me and HK ก่อนอยู่แทบอึ้ง Nobody wanna hear you rap
กลางไฟคืนแล้วนะกลางไฟคืนแล้วนะกลางไฟคืนแล้วกลางไฟนะกลางไฟ
มึงกระจอกแท้พวกมึงเองนั้นมีไม่ถึงสองแบง Got me fly like Superman I just make shit lit I just feel like Superman
เรื่องมานานยังแค่ not to me shit ให้ผมมัน arrive บน wave แค่ได้บนนอกพวกกู smoke ของจากต่างประเทศ Bitch I'm on bay the days Man I put 3 5 in the blunt She wanna fuck me 'cause I'm paid มึงอยากจะเทียบอะไรกับกูไอ้น้องจะวัดกันเรื่องแฟชั่นอะไรดีอ่ะมึงอย่าวัดกับพวกกูยังไม่ได้สุวรรณชาเขายังมองกูไม่ดีเอาแต่พูดแต่มึงทำกันไม่ได้ให้มึงเงียบปากไว้บอกหูขี้แม้แต่ไป stack in my money เสื้อผ้ากูมันแพงบอกผมแม่งอย่าเพิ่งเดินเข้ามาเช็ดตอนนี้มีเพชรเต็มตัวบอกไปแล้วแมนอยากแคนเธอมี
แล้วทุกวันยังมี NB เพื่อนพี่น้องมีกินกันดี แล้วรางวัลคนไม่ยอมแพ้ ผมไม่ได้บอกจะ spoil อะดิ oh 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 Put the phone down มองขึ้นมา Baby มองที่ตา เธอบอกมองที่ตาเธอน่ะเชื่อว่าผมเป็นดาว Whole life you can better than me แล้วก็ผ่านมากี่ปีแล้วที่ best ไม่มี กูไม่เหมือนมึงพูดทุกอย่างว่าไม่จริงพวกกูฟังว่าได้จริงแล้วกูทำมันได้จริงไปto a trap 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 When I was born รู้สึก why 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 Go talk yeah we safe โทษจะมองที yeah slash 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 Chains in the bank away my cash mango Did my weed spray or spell mango All for the board เมาเลือก can't stand no Six figures still stand in the band no ปั่นดินให้มันเป็นดาวทำให้มึงมองขึ้นมาปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอมองมา กูทำให้มึงเลือกขึ้น
ว่ากับ money growing up and I don't give a fuck กับพวกข้างล่าง When the right time พวกกูเดินกันมานานไม่อย่างเดียวที่กูรู้มีแต่เงินที่กูรักแค่บางคนแม่งก็ fade away แต่ว่าช่างแม่งกูว่าปล่อยมันเป็นมาได้คำทำให้กูใจเย็นไม่ได้กินข้าวเพราะกูมัวทำเพลง whole gang กูทำตามเขาไม่